มาดูน้ำที่ซื้อจากประเทศไทยดูครับจิ้มดูนะครับหนึ่ง สอง สามปึ้งขึ้นมาดูครับสียังไงมาเทียบดูกันเลยนี่ครับเพื่อนๆดูสิใกล้เคียงกับระหว่างเบอร์ห้ากับเบอร์หกด้วยซ้ำไปสีเข้มกว่าย่อมเป็นด่างมากกว่านี่คือสีเขียวอ่อนก็คือเบอร์หกนะครับนี่ก็เขียวอ่อนเบอร์หกนะครับนี่ก็เขียวอ่อนหกกับเจ็ดอันนี้เกือบกลางนะครับ ฟูจิครับเพื่อนๆเคยเห็นอันนี้ไหมครับนี่คืออะไรครับผมจะหยิบให้ดูนะครับ หยิบออกมาครับเพื่อนๆเห็นกระดาษนี้ไหมครับนี่คือตัววัดค่ากรดหรือด่างคำถามร่างกายของคุณร่างกายของผมมีค่าเป็นกรดหรือด่างรู้ไหมครับว่าถ้าร่างกายเรามีค่าเป็นด่างเราจะมีภูมิต้านทานต่อสู้โรคเป็นหวัดยากเป็นโรคยากแล้วเคยได้ยินไหมครับว่าคนที่เป็นเบาหวานความดันล้วนแล้วร่างกายเราเป็นกรดครับถ้าร่างกายเราเป็นด่างก็จะต่อสู้โรคหรือป้องกันไม่ให้เราเป็นโรคต่างๆมากมายครับและเพื่อนๆเคยวัดค่ากรดด่างในร่างกายของเพื่อนบ้างหรือเปล่าครับวิธีวัดเป็นยังไงแล้วเราควรกินอะไรนี่ครับน้ำที่เราซื้อกินกันเพื่อนๆเคยได้ยินไหมครับว่าน้ำแร่ธาตุธรรมชาติจะมีค่าเป็นด่างแต่ผมไม่เชื่อครับเดี๋ยวผมจะมาตรวจให้ดูโดยใช้ตัวนี้จิ้มเข้าไปดูว่าเป็นค่าเป็นด่างหรือกรดและเพื่อนๆเคยรู้ไหมครับว่าน้ำประปาที่เรากินกันอยู่มีค่าเป็นกรดหรือด่างเคยรู้ไหมครับถ้าเรากินน้ำด่างเยอะๆร่างกายเราก็มีโอกาสเป็นด่างครับไปดูกันก่อนว่าน้ำที่เราซื้อกินกันเป็นกรดหรือด่างน้ำญี่ปุ่นเป็นยังไงไปดูกัน ก่อนอื่นอธิบายก่อนครับว่าน้ำอะไรคืออะไรนะครับนี่คือน้ำอีออนนะครับบอกว่าอาลูกาลินะก็คือน้ำอัลคาไลน์ก็น่าจะเป็นด่างหรือเปล่าเดี๋ยวดูกันครับและนี่ก็คือน้ำญี่ปุ่นบอกว่าเป็นน้ำแร่ธรรมชาติเห็นรูปภูเขาไหมครับที่ขายในร้านสะดวกซื้อส่วนนี้นะครับเป็นน้ำประปาซึ่งเราเพิ่งเติมมาเมื่อสักครู่นี้ครับดูว่าน้ำประปาของประเทศญี่ปุ่นเป็นค่าเป็นกรดหรือด่างนะครับและนี่ก็คือน้ำของประเทศไทยเขาบอกว่าเป็นน้ำไฮโดรเจนด้วยซ้ำไปแต่ขอปิดยี่ห้อนะครับดูว่าเป็นน้ำที่เป็นกรดหรือด่างแล้วเดี๋ยวมาเทียบดูว่าเป็นยังไงนี่เป็นกระดาษที่มาจากโรงพยาบาลนะครับหาซื้อทางอินเทอร์เน็ตไม่ได้นะครับที่ผมซื้อทางอินเทอร์เน็ตแล้วลองดูแล้วค่ามันไม่คงที่นี่ซื้อจากอินเทอร์เน็ตนะครับมันค่าไม่คงที่ครับซึ่งต่างกันมาดูกันเลยว่าเป็นยังไงนะครับมาดูกันครับว่าน้ำนี้มีค่าเป็นอย่างไรโอเคผมเทนี้เข้าไปนะครับเทเทน้ำไปเทน้ำครับเรียกว่า มาดูกันครับว่ามันมีค่าเป็นเท่าไหร่เริ่มอันแรกเลยนะครับหนึ่ง สอง สามจิ้มดูนะครับจึง ขึ้นมาแล้วเป็นเป็นสีอะไรบอกว่าเป็นน้ำอัลคาไลน์ดูสิสีค่าเป็นเลขห้ากับเลขหกด้วยซ้ำไปเห็นเบอร์ห้าไหมครับห้า หกมันจะอยู่แถวนี้นะครับดูดิ สีมันอยู่แถวประมาณนี้ตกลงถ้าเกินเจ็ดก็คือเป็นด่างนะครับนี่ก็คือน้ำใกล้เคียงกับเป็นกรดนะครับห้า หกด้วยซ้ำไปไม่ใช่เจ็ดแน่นอนบอกว่าเป็นน้ำอัลคาไลน์ไงแต่ทำไมเป็นน้ำกรดไม่ใช่น้ำด่างมาดูต่อนี้ครับมาดูต่อนี้เป็นยังไงจิ้มเข้าไปดูนะครับดึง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 นี่บอกว่าเป็นน้ำแร่ธรรมชาติที่มาจากเขานะเพื่อนๆดูนะสีเป็นยังไงครับปรากฏว่ากลายเป็นเบอร์หกเบอร์ห้าเบอร์หกระหว่างเบอร์ห้ากับเบอร์หกเพื่อนๆดูดิกลายเป็นน้ำกรดอยู่ครับยังไม่ใช่น้ำด่างครับถ้าเป็นเจ็ดก็คือน้ำกลางนะครับนี่คือยังน้ำเป็นกรดครับดูตัวนี้ครับดูตัวนี้น้ำประปาครับน้ำประปามาดูน้ำประปานะครับที่ไม่เห็นเลยนะครับจึงขึ้นมาเป็นดูสิครับค่าเป็นหกครับเห็นไหมฮะสีมันใกล้เคียงกับห้าหรือหกครับใกล้เคียงกับหกมากกว่าก็น่าจะเป็นหกนะครับหรือไม่ก็ห้ากับหกน้ำประปาก็เป็นน้ำกรดครับไม่ใช่น้ำด่างครับแล้วร่างกายเราจะเป็นด่างได้ยังไงเมื่อเราไม่ได้กินน้ำด่างร่างกายก็เป็นกรดสิครับ มาดูน้ำที่ซื้อจากประเทศไทยดูครับจิ้มดูนะครับหนึ่ง สอง สามปึ้งขึ้นมาดูครับสียังไงมาเทียบดูกันเลยนี่ครับเพื่อนๆดูสิใกล้เคียงกับระหว่างเบอร์ห้ากับเบอร์หกด้วยซ้ำไปไม่ใช่เจ็ดก็คือไม่ใช่น้ำด่างเป็นน้ำค่อนข้างจะเป็นกรดครับเห็นหรือยังครับว่าทั้งหมดนี้นะฮะดูสิสีตัวไหนที่เข้มน้อยที่สุดครับสังเกตดูนะครับว่าถ้าตรงนี้สีเข้มกว่าย่อมเป็นด่างมากกว่านะครับดูสิว่าไหนที่สีอ่อนที่สุดนี่ครับตรงนี้สีอ่อนที่สุดเห็นไหมฮะสีอ่อนที่สุดก็คือใกล้เคียงกับห้าพูดใหม่นะครับหนึ่งถึงหกก็คือน้ำกรดเจ็ดคือกลางแปดถึงสิบสี่คือน้ำด่างนะครับปรากฏว่านะครับเวลาเปลี่ยนไปสักครู่หนึ่งนะครับสีก็เปลี่ยนไปนะครับผ่านไปแล้วประมาณห้านาทีนะครับก็เลยมาเทียบอีกทีหนึ่งครับว่ามันเป็นสีอะไรนะครับมาดูกันครับเหมือนเดิมนะครับนี่คือสีเขียวอ่อนก็คือเบอร์หกนะครับนี่ก็เขียวอ่อนเบอร์หกนะครับนี่ก็เขียวอ่อนหกกับเจ็ดอันนี้เกือบกลางนะครับแต่นี่ดูครับเป็นสีอ่อนสุดเลยเห็นไหมครับเทียบกับตัวนี้ก็คือเป็นเบอร์ห้าด้วยซ้ำห้ากับหกนะครับเป็นกรดนะครับก็มีคำถามว่าอยากกินน้ำด่างเพื่อน้ำด่างเนี่ยนะฮะจะได้ทำให้ร่างกายเราต่อสู้โรคร้ายมีภูมิคุ้มกันนะครับผลวิจัยก็ออกมาแล้วครับแล้วเราหาซื้อกินน้ำด่างจากที่ไหนล่ะครับนี่ครับนี่คือหนังสือนะครับเขียนหนาเตอะเลยครับอธิบายผลวิจัยออกมานะครับเกือบสี่ร้อยหน้านะครับเขียนโดยคุณหมอและนักวิทยาศาสตร์เขียนร่วมกันนะครับพูดถึงเรื่องน้ำไฮโดรเจนน้ำไฮโดรเจนเพื่อนๆเคยได้ยินไหมครับน้ำไฮโดรเจนนะฮะซึ่งธรรมดาแล้วจะบรรจุอยู่ในขวดสมมุติว่าน้ำไฮโดรเจนเนี่ยบรรจุอยู่ในขวดแบบนี้นะครับมันจะระเหยออกมันจึงบรรจุไม่ได้ครับแล้วน้ำไฮโดรเจนเนี่ยนะฮะในนี้มีเขียนว่านะครับร่างกายเราเป็นด่างมีไฮโดรเจนเมื่อไหร่จะมีภูมิต้านทานต่อสู้โรคร้ายต่างๆมากมายเลยครับแล้วน้ำไฮโดรเจนเนี่ยสมัยก่อนมีศาสตราจารย์นะฮะแพทริกฟลานากันนะเป็นคนอธิบายบอกมาครับเป็นคนไปวิจัยมานะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่โด่งดังในอเมริกามากๆเลยนะครับซึ่งเป็นคนคิดพวกอาวุธอะไรต่างๆเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วตัวเองก็อายุมากขึ้นนะฮะก็เลยไปตรวจดูคนที่อายุเยอะในประเทศต่างๆนะครับเขากินอะไรกันนะก็ปรากฏว่ากินน้ำไฮโดรเจนซึ่งไหลอยู่ในลำธารแต่น้ำไฮโดรเจนพวกนี้มันจะระเหยออกเมื่ออย่างที่บอกครับว่าเวลาเราบรรจุอยู่ในขวดแล้วมันจะระเหยออกมันจึงอยู่ไม่ได้ครับเพราะอะไรครับเพื่อนๆไฮโดรเจนมีหน่วยเคมีมีหน่วยเป็น H นะครับ H ก็คือไฮโดรเจนนะครับมาดูน้ำไฮโดรเจนกันว่ามันมีสองอย่างที่น่าสนใจเดี๋ยวมาดูผลวิจัยของน้ำไฮโดรเจนกันก่อนครับ นี่ก็คือไฮโดรเจนนะครับเวลาเราต้องการกินเมื่อไหร่เราค่อยหยิบออกมาจากซองนะครับแล้วสะบัดสะบัดแล้วมาผสมกับน้ำก็จะกลายเป็นน้ำไฮโดรเจนนะครับแบบนี้ ผสมไป คนเรียบร้อยแล้วนะครับสักพักมันก็กลายเป็นสีขาวนะ หยิบขึ้นมานะครับมาจิ้มดูว่าเป็นกรดหรือด่างนะครับหนึ่งสองสามจึงดูนะครับว่าเป็นกรดหรือด่างนะครับปล่อยสักพักหนึ่งตรวจดูนะครับว่าเป็นสียังไงครับนี่มาเทียบดูนะครับสีค่อนข้างจะไปทางแปดเลยใช่ไหมฮะเห็นไหมครับมันเข้มกว่าเจ็ดไปทางแปดด้วยซ้ำไปนะครับมีค่าเป็นด่างครับใช้น้ำธรรมดาในการผสมนะครับมีค่าเป็นด่างครับสรรพคุณของน้ำไฮโดรเจนไม่ได้มีแค่นี้นะครับมันมีมากมายเลยที่เขียนอยู่ในผลวิจัยนี้นะครับแล้วตอนนี้มันมีค่าเป็นด่างแต่ว่ามีข้อเสียก็คือถ้าเราไม่รีบกินมันจะระเหยครับ ต้องรีบกิน ยังไม่พอมาดูสรรพคุณของไฮโดรเจนต่อครับมาดูต่อครับว่าน้ำไฮโดรเจนเนี่ยที่มีขายตามท้องตลาดในประเทศไทยดูว่าเป็นของจริงของปลอมดูง่ายๆเลยนะครับก็คือเช็คแบบนี้ครับนี่คือตัวเมตาดีนเป็นยาล้างแผลใส่เข้าไปดูแล้วเนี่ยไอ้กรดเนี่ยมันสามารถดับสีได้หรือเปล่านะครับง่ายๆมาดูกันครับ มาดูต่อเลยนะครับนี่คือน้ำเปล่านะครับเอาน้ำเปล่าใส่เข้าไปในนี้ครับ ตึ๊ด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 ใส่เข้าไปนะครับแล้วเราก็เอาเมตาดีนเนี่ยนะฮะมาใส่ให้มันเปลี่ยนสีเลยครับนี่ก็มีความเข้มข้นสูงพอสมควรนะครับใส่เยอะพอสมควรนะฮะคนดูนะครับว่าสีมันเป็นยังไงคนแล้วสีก็ยังเหลืออยู่นะฮะเห็นไหมครับ มาดูค่า pH ใช่ไหมเป็นกรดหรือด่างใช้ตัวนี้นะครับเอามาเช็คดูนะครับว่าเป็นกรดหรือด่างครับหนึ่ง สอง สามปึ้งดูสิครับว่าสีเขียวอ่อนเลยนะครับสีเขียวอ่อนนั่นหมายถึงอะไรครับดูสิครับมันอยู่ในค่าอะไรครับระหว่างเบอร์ห้ากับหกเห็นไหมครับห้ากับหกนะครับค่อนข้างจะเป็นเบอร์หกก็คือเป็นกรดนะครับมาดูกันครับว่าใส่น้ำไฮโดรเจนแล้วนะครับมันจะเปลี่ยนเป็นด่างหรือเปล่านะครับ น้ำไฮโดรเจนนะครับฉีก เทนะครับ คนดูนะครับ สีเปลี่ยนเลยไหมครับทันทีนี่ก็อีกอย่างหนึ่งวิธีการเช็คดูว่าเป็นน้ำไฮโดรเจนจริงหรือปลอม คนออกมาแล้วนะครับเป็นอย่างนี้ครับวิธีดูว่านะครับเป็นน้ำไฮโดรเจนจริงหรือเปล่าไม่ใช่น้ำเปล่าธรรมดาถ้าเป็นน้ำเปล่าธรรมดาคนแล้วสีน้ำตาลหรือสีแดงเนี่ยจะไม่เปลี่ยนเป็นสีขาวอย่างแน่นอนนะครับเช็คดูไหมว่าตัวนี้เป็นกรดหรือด่างใช้ตัวนี้เช็คดูนะครับว่าเป็นกรดหรือด่างนะครับหนึ่งสองสาม ดูสิครับเข้มเลยเปลี่ยนเป็นเบอร์หกใกล้เจ็ดนะครับเปลี่ยนเป็นกลางด้วยซ้ำไปดูดิฮะใกล้เจ็ดแล้วเห็นไหมครับกระบวนการที่โอ้นี่ใสเลยพอหยิบมาปุ๊บเนี่ยสักพักหนึ่งใสเลยนะฮะกระบวนการนี้คือเมตาดีนที่ผสมอยู่นะครับจากการเป็นกรดเนี่ยเปลี่ยนเป็นด่างก็คือในร่างกายเรานะฮะเป็นกรดแล้วกินไฮโดรเจนเนี่ยเปลี่ยนเป็นด่างนะครับเปลี่ยนเป็นด่างลืมตัวจะกินเลยแต่ห้ามกินนะครับเพราะมันคือเมตาดีนมันผสมอยู่ในนี้ครับพูดถึงสรรพคุณของไฮโดรเจนนะครับในหนังสือเนี่ยครับยังไม่พอนะครับผลวิจัยของหนังสือไฮโดรเจนที่มีหลายฉบับทั่วโลกเป็นร้อยฉบับแล้วแต่คุณหมอและนักวิทยาศาสตร์แต่ละคนก็จะมีการเปิดเผยว่ามีการรักษาแบบไหนเพื่อนๆสามารถ search หาได้ครับหนึ่งคือเป็นประโยชน์ต่อร่างกายเราสองนะครับหาซื้อในประเทศไทยได้ยากหรือผมยังไม่เคยเจอที่พกพาแล้วเวลาเรากินให้เราชงเข้าไปครับแล้วอันที่สามข้อดีก็คือนะครับไฮโดรเจนนะครับมีหน่วยเป็น H ร่างกายเรามีปฏิกูลต่างๆที่เราเอาออกไม่ได้อยู่ที่สมองอยู่ที่ต่างเรากินวิตามินมันก็จะเป็นปฏิกูลซึ่งหลงเหลืออยู่ในร่างกายเราไอ้พวกนั้นนะฮะเราไม่สามารถเอาออกได้ครับเป็นสารที่ตกค้างในร่างกายเราสะสมไปเรื่อยเรียกว่า hydroxy radical หรือมีหน่วยเป็น โอ เอช H ไฮโดรเจนบวก โอ เอช เป็น เอช ทู โอ เมื่อเรากินตัวนี้น้ำไฮโดรเจนนะฮะไฮโดรเจนก็จะไปจับกับปฏิกูลแล้วเอาไอ้ปฏิกูลนี้นะฮะออกมาเป็นฉี่สุดยอดไหมครับซึ่งอยากจะบอกอีกอันครับว่าตัวนี้มีขายในประเทศไทยซึ่งผมเอามาตรวจดูแล้วจิ้มดูแล้วเมื่อสักครู่นี้เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมฮะ เห็นไหมฮะเขียนว่าไฮโดรเจน drink ใส่ในขวดระเหยแน่นอนไม่สามารถเหลืออยู่ได้เพราะไฮโดรเจนมีโมเลกุลที่เล็กมันระเหยออกนอกขวดออกนอกอะไรต่างๆได้นะครับซึ่งผมตรวจดูแล้วมีค่าเป็นกรดเพื่อนๆแล้วคิดว่ามันคือไฮโดรเจนหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเราต้องการกินของดีๆแต่คิดว่าไฮโดรเจนจะหลงเหลืออยู่ในขวดหรือเปล่าครับวิธีง่ายๆในการกินน้ำไฮโดรเจนซึ่งจะล้างปฏิกูลต่างๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยนะฮะให้ add มาที่ในข้างล่างเนี่ยจะมีลูกศรนะครับจะมี address ให้เพื่อนๆ add เข้ามาเป็นเพื่อนของผมแล้วบอกว่าสนใจ น้ำไฮโดรเจนของแท้ ผมจะส่งข้อมูลต่างๆ ผลวิจัยต่างๆให้เพื่อนได้เห็นว่ามันแตกต่างกันและมันดีต่อสุขภาพยังไง มันดีหลายอย่างมากครับ แต่หาในประเทศไทยแทบไม่เคยเจอเลยหาไม่ได้ระวังของปลอม ถ้าสนใจแอดมานะครับ มันดีต่อสุขภาพของเพื่อนๆ อย่าลืมร่างกายเราแข็งแรงได้จะต้องเป็นด่าง แต่ส่วนใหญ่ร่างกายเราจะเป็นกรดครับ กินอะไรครับ กินน้ำพริก กินอาหารแปรรูป กินไอศครีม กินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยร่างกายเราเป็นกรดเป็นส่วนใหญ่ แล้วร่างกายเราจะมีภูมิต้านทานต่อสู้โรคได้อย่างไรครับ โรคเกิดขึ้นก็เพราะว่าร่างกายเราเป็นกรด เปลี่ยนร่างกายให้เป็นด่างเมื่อไหร่เราจะแข็งแรงครับ ตอนนี้ปัจจุบันผมไล่กินพวกน้ำไฮโดรเจนอยู่เพราะที่ผ่านมาไม่ค่อยรักษาร่างกาย ก็เลยต้องกินน้ำไฮโดรเจนเพื่อทำให้ร่างกายเราเป็นด่าง และไล่สิ่งปฏิกูล ซึ่งเรียกว่า hydroxy radical ออกจากร่างกายครับ